อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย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 
เป็นฝูงเลยโว้ถึงปากกา
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องเขาหน่อยโว้ถึงปากกามาเป็นฝูงเลย ปื๊ดพี่น้อง
บึ้ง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 
ปากกาเข้าเป็นฝูง
ว่ามันปลานิล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาโตได้เลยปื๊ดพี่น้องผมชมถึงปากกาปากกามาหาโตเลย
คายแล้ว
ไปไปไทยอยู่ไหน
ลงไปแล้ว
ไปไทยไหม
ปลาขึ้นพี่น้องเอามาเอาไปมันลงแล้ว
มันขึ้นมาเต็มปื๊ดถึงปากกาเต็มนิ้วกูนะ
มาพี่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 น้อง มาเอามาเอาพี่พี่พี่ตัวหนึ่ง
นี่ มองไหนก่อน
พี่พี่ นี่นี่นี่
นี่
นั่นนั่น
นี่บ่ล่ะเป็นจะได้บ่ล่ะ
ได้พี่น้อง
ได้บ่ตัวนึงเอาเอาให้ทีมงานเบิ่งกันน่ะ
ปลาแลนคืน
อุ้ยทางคุณกะหลายบุญจะแม่นนี่มันเดินจิบจับจิบจับอยู่นี่
ไปไปกูสิฟ้าวมายก
เอานี่แม่นแม่เอาถือเอาบ่
บ่ตักอีกตัก
เอาบ่แม่นมันใส่ใส่บ่ได้ก็ต้องถือไว้
สิถือจั่งใดไปซะก่อน
บ่บ่มันถือมันใส่มันตักบ่ได้ครับพี่
โอ้ยแนวตาบักใหญ่หนึ่ง นั่นปลาโหลดปลาโหลดมาเอาปลาโหลดซะก่อน
ใส่ใส่
นี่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 ตัวบักใหญ่มุดไปแล้ว
ไปใส่ล่ะ
โอ้ย เนาะ
ไปใส่ไปใส่ล่ะ
ไปนั่นฟ้าวตะนั่นมันนั่นอยู่หั่นล่ะ
เอามันแล่นมาทางนี้
โอ้ยฟ้าวตักนี่โทรศัพท์เหือ
ห่วย
มาแต่เช้าแล้วค่ะ
ครับ
แม่ยังบ่ทันเห็นบอกบอกสั่งเพิ่นแล้วยังทันได้ได้อยู่
<laughs>
เป็นหยังคือบ่มาเอาปลาสองมื้อพุ่น
บ่
อยู่ไส
โอ้ยพุ่นหัวบึงไปเบิ่งคนแล้วบ่
ปลาขึ้นบ่
ไปเบิ่งแล้วมื้อนี้เขาเจ้าว่ามันบ่ขึ้น
นี่เด้ปลามันขึ้นอยู่เดียวนี่ โอ้ย
ไปที่เดิดแต่ละ อ๋อเขาได้ไปอีกโอ้ยตายปากมือกูใช้ปลารสน่ะแม่ไปใส่ละ
เออ
ไปแล้วคาแต่ซ่าอยู่หั่น
บ้านเขาก็มากันมาบ่
แม่น
แม่น
มันต้องมาตีสี่ตีตีสองตีสามเขาเจ้าเต็มบึงแล้วมา
บ่
โอ
เลย
เราก็บ่มีคน
้
เมื่อวานนี่แม่มานั่งเฝ้าให้พ่อเด็กน้อยเพิ่นลงอยู่หั่น
ปานใดเลย มาเก็บท่งได้แล้วนั่นสองสามตัวสี่ตัวห้าตัว ไม่ยังละบัดนี้
ปลาสิบทงพี่น้อง
ปลาเจ็บทงปากกาพี่น้องเขาเป็นฝูงเอาปลาเจ็บทงไปใส่เบิด พี่น้องปลาเจ็บทงเสียโอ้ยบางหันเขาหาตัวหกตัว
เอาเอา ออกข้างนอกแล้วตัวนี้
ว่าเป็นยังเอาปากมันสูบมาไหมเอาปากมันสูบมาทางนี้ก็ดึงเลย พี่น้องปลาเขารอบนี้ แต่ว่าปลาเจ็บทงที่จริงมันหลายกว่านี้เลยพี่น้อง ทีมงานกำลังปลดปลาเจ็บทงโอเค สามตัวพี่น้องในปากกาตัวหนึ่งฮ่ามาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้ว นั่นดิอุ๊ยอุ๊ยปากกาเขาเป็นฝูงเลย พี่พี่น้องปากกาขึ้นเลยเถอะวะ แม่ใครบ่นี่ พี่น้องปากกาขึ้นเป็นฝูงเลย อุ้ยพี่น้องปากกาเขา ต่อปลาเจ็บท่งแต่เขาไม่ได้ปลาเจ็บท่งเลยคือบ่ได้ปลาเจ็บท่งเลย
มันก็ปัดออก
สะดุ้งมันค่า สะดุ้งมันคาแหน่ได้ปากกาน้อยตัวหนึ่ง
นั่น พี่น้อง
<laughs> ปากกาน้อยตัวหนึ่ง
อันซ่อนออกเนี่ยขี้กระเตอเต็มอยู่พู้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไล่ซ่อนให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าได้ปากกาพี่น้องตัวหนึ่ง เราก็เลยว่าแบบนี้สิ เขาบอกเขาบอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมันสิอุดนั่นเด้
นั่นเด้นั่นเด้
เฮ้ย
มีแต่ปากกาน้อยเนาะ
เฮ้ย ปากกาเขาดีดีเด้อพี่น้องปากกานี่บ่ขาดสายเลยปากกามันมาดำน้ำอันนี้แล้วพี่น้อง อุ้ยเขาในแม่เนาะปลาหยังละเฮือคันที่เขาปลาโดปลา นั่นดี
นั่นเด้พี่น้อง
อุ้ยบ่รู้ว่าปลาอีหยังเด้อบังหันเด้อ อุ้ยปากกา
ปากกาปากกาปากกา
บ่แม่นบ่แม่นตัวบังหันบ่แม่นปากกาเด้สะดุ้งติ่งเด้อพี่น้อง อ่าตกใจกับทีมงานเลยหัน ตึกๆๆๆเลย
โอ้ โอ้ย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 พี่น้องเอ้ย แม่นหยังล่ะ ไม่ เดี๋ยว <laughs> ยุ่งข้าง <laughs> โอ้ย
ปากกาใหญ่คือบ่เข้านะ
อันนี้
<laughs> ปากกาน้อย ถามหาปากกาใหญ่ได้ปากกาน้อย ได้ปากกาน้อย
<laughs> บ่ค่อยบ่ค่อย
หึหึ ปลายังแล่นลืดๆๆจาก
ใส่เดี๋ยวนี้
เด้ <laughs> มันแล่นลืดๆอีหลีเด้เฮ้ยพี่น้องดิดดาว ดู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 ปากกาพี่น้อง คลิปนี้มีแต่ปากกาเด้อครับทางคุณบ่ค่อยมีปากกาเด้อทางนี้คลิปนี้มีแต่ปากกา
อันนี้มันเป็นหนอง
อันนี้มันเป็นแบบทางอันหนองพอกบึงงามพี่น้อง คลิปเก่าๆผมจะเป็นทางอันพูนทวัด น้ำซี่ครับ อันนี้มีแต่ปากกาล้วนเลย
อันนี้มันเป็นหนอง
แม่นั้นเป็นบึง
เจ้าแต่งโชว์ซื่อ
อันนี้มันเป็นบึงพี่น้องส่วนมากก็สิได้แต่ปากกาละคันเขาเด้นั่นเด้อุ๊ยอีหลด อุ๊ยปลาเป้าอุ๊ยปลาสูตรอุ๊ยก็หลายแท้พี่น้อง อุ๊ยพี่น้องคือหลายแท้เที่ยวนี้
อุ๊ยอุ๊ยอีรถ อีรถกำลังสิออกเร็วๆ
บ่ปลารถบ่พี่ออกอยู่แล้วอุ๊ยพี่น้องเฮ็ดไงล่ะ อีสูตรก็ได้อุ๊ยพี่น้องเขาหลายไว้เที่ยวนี้ ปลาเป้าวงในใครยังลืมเลยพี่ จับหัวมันจับหัวมันเอาเอานี่ส่วนบ่พี่น้องได้ปลารถไหมพี่น้อง
อุ๊ยอีรถอีรถมันไป เอาเอาเอา
เอาบ่บ่บ่เอาส่วนซะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวจะสิส่วนข้างล่างแล้วก็ปล่อยลงหันเลย
เร็ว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 
เอาเด้อเด้อเอาเด้อนี่พี่น้อง
นั่น
อุ้ยพี่น้องได้ปลาโรด พี่น้องปลาโรดเขา แต่ปลาเป่าบ่เอาเด้อครับ พี่น้องเบิ่งได้สี่โตเลยเที่ยวนี้ได้ปลาสูตรตัวหนึ่ง ปลากุ้ยไล่ตัวหนึ่ง ปลาโลดอุ้ยคือคืออุ้ยพี่น้องเริ่มเริ่มมันเริ่มมันนั่นแหละพี่น้องเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วพี่น้องปลา โอเคโอเค ปลากาใหญ่บ่มีบ่อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอิหยังอิหยัง
เอออีหยังต่ำสะดุ้งตึกๆบัดนึงพี่น้องตกใจเลย
ปากกาตัวเดียวอยู่ละ
เอามันคือหัวสูบจังซั่น
สะดุ้งขาดบ่มันคือหัวสุก
พี่น้องผลปากกาอยู่เทิงผล
โอ้อีหลีว่ะสะดุ้งขาด
มันสูบจนขาดเลยเหรอ
อื้อพู้น แต่โอ้มันสุบหัวจน
มันสูบจนขาดเลยพี่น้องเบิ่ง
มันดันสะดุ้งออกจน
ปากกา ปาดมันคือเก่งเถอะวะ
มีสะดุ้งก็ขาดเลย
มันดันสะดุ้งจนขาดเลยพี่น้องปากกาตัวนี้ ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเราเอาถึง หึหึ
หึ หึหึพี่น้อง
ไปยังกัน ปากกาอีกแล้วอุ้ยคือแห้งหลายถือ
หึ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 
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้มีแต่ปากกานะครับ
จับ จ้องขาจ้องขา
คลิปปากกาเลยเหรอครับพี่น้องคลิปนี้
เป็นได้บัดนี้
ซ่อมสะดุ้งข้าวหนึ่งครับพี่น้องสะดุ้งไม่ห้อย
พี่น้อง
ปฏิทุ่งมา ปฏิทุ่งว่าเขาไม่ไหมปฏิทุ่งไหมเขาว่าเขาว่าเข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 าบ่ด้านบ่ด้านฝากว่าเดี๋ยวต้อง
นั่นเด้เขา
เอาไปยังอ่ะไปยังล่ะอุ้ยอีสูดอีสูด เอาปลาสูดเขาดีแต่พี่น้อง ปลาสูดมันไล่กินปลาน้อยคิดว่านะ อืม เจ้าประท่านปฏิทงพี่น้องมัน ปฏิทงกำลังอออมา
หึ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 
อีหยังล่ะตำอยู่บ่ ว่ามันจะตกใจแท้
ใจ
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยปากกาใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยแม่ไข่พี่น้องปากกาแม่ไข่
ปากกาใหญ่พี่น้อง ว้าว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 ้
เอ ยพี่น้องปากกาแม่ไข่ เอ้ย
อุ้ย
เออตัวบางใหญ่นึง ปากกาแม่ไข่พี่น้อง เอาเอาเขาแล้วพี่น้องแม่ไข่ ปากกาหรือเปล่าอย่าง
ไม่เห็นใช่ ไหนก็ว่ามันต่ำอุ้ยนั่นปลาสิบทึง
เอาไม่ยังล่ะ ปลาจะท่งเขาเป็นฝูง
สองตัว
ปลาจะท่งเขาเป็นฝูง
เอาเอาโอ้เหลือตัวเดียว
เอาเอาเอาท่านวะท่านวะ
เหลือตัวเดียว
ท่านตัวใหญ่ตัวเดียวตัวน้อยออกเบิดพี่น้องปลาจะท่ง เขาเป็นฝูงได้ว่างันแต่ว่าตัวน้อยออกเบิด ด่างสองเส้นหนึ่งหน้าคือสิออกวะ ถ้าต้องแบบเส้นเครื่องมาบ่นี่
บ่บ่บ่
เอามายังตกใจ เฮ้ยไปสิพง
เฮ้ยเฮ้ยไปสิบทุ่งไง
เขาว่าออกออก สิบพงหน่อยออก อ่าได้สิบพงใหญ่ตัวนึง สิบพงหน่อยออกได้สิบพงใหญ่ เอาแต่ใส่ใหญ่พี่น้องใส่มินิบ่เอา <laughs> เอาแต่ใส่ใหญ่มาหือมาบ่หันเขาหลายครับได้พี่น้อง ปากกาคือมีดเหรอวะปากกา พี่น้อง
เอาเอาเอา เอา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
เป็นฝูงเลยโว้ถึงปากกา
ป๊าดพี่น้อง
พี่น้องเขาน้อยโว้ถึงปากกามาเป็นฝูงเลย ปื๊ดพี่น้อง
อุ้ย
ปากกาเขาเป็นฝูง
อุ้ยอุ้ย ว่ามันปลานิ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาโตได้เลยปื๊ดพี่น้องผมจมถึงปากกาปากกามาหาโตเลย ปากกาคือบ่เห็นว่าพนามาเลยว่ะพี่น้องหาโตพี่น้อง จมถึงปากกาปากกามาเลยพี่น้อง
สิบแอมป์ก็พอแล้ว แต่สิบห้า
พออยู่บ่ว่าหันฟ้าจะฟ้าอุ้ย ตกใจ
ปลาสิบทุ่ง
ตกใจสิบทง โอ้ลุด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 โดย
อุ้ย
ปากกาเขาว่าปากกา ปากกาเขาว่าปากกา อุ้ย
อุ้ย อีสูด
ที่สุดมันคือโดดคือแท้ เฮ้ยสูตรพี่น้องปากกาว่าเขาก็ได้สูตรแล้ววะ ข้าน้อยได้ไปสูตรพี่น้อง เอาล่อสูตรใหญ่พี่น้อง หึปากกา ปากกาใช่ล่ะโอ้นั่นเดี๋ยวเห็นแล้ว นี่พี่น้องเลยละปากกาเอาอันขี้กระเตอกันนะ เด็ดปากกาพร้อมขี้กระเตอพร้อมพี่น้อง เขาตัวเดียวพี่น้องไม่ได้เขาเป็นฝูงพี่น้อง หึ
อิหยัง
จาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ตึกบ่หนึ่งนั่นเด้อีหลี มันตึกบ่หนึ่งพี่น้องเขาน้อยก็ตกใจเนาะ แล่นมาต่ำตึกบ่หนึ่ง ปากกาตัวน้อยๆนึงคือแห้งหลายแท้วะ ปากกาใหญ่คือบ่เข้านะวะเนาะ
บ่แม่นทางบ้านเราเด้ ก็สิ
เอ้ย
อุ๊ยอุ๊ย ก็สิยก อั่น เอาลงยกปั๊บ เอาลงยกปั๊บ คือทางบ้านเรา
เอาตัวน้อยหลายก็ตักง่ายปากกาน้อยพี่น้อง เดี๋ยวซ้ำใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องทอดแซ่บเลยนี่
บ่เฮือ
เพิ่นหว่านแห เอาปากกาก็ได้บ่
เมื่อเอาแหหน่อยมาก
แหแหทีเหรอปากกา
แหหน่อย
แม่นอยู่พี่
แล้วมันดี
ไปไทย ไปไทยแม่ไข่ ทีมงานหว่านแห โอ้ย
ปิดกล่องจี
เออถ้าเบิ่งเพิ่นหว่านครับพี่น้อง โอ้ปื๊ดตัวนี้แม่
จริงวะไม่ดีเดี๋ยววะ
สอนเถอะวะเนาะ
โอ้ยเห็นในรูปมันก็ตัวใหญ่แล้วเนาะ
เอ้
<laughs> จำเลย
ยไปไทยแม่
ถือว่างันแล้วมันเข้ามาอ่านละหามุกโต
ว่า
โอ้ไปแล้วล่ะ ไปไทย
ไปไทย อ๋อถ้าไปไทยนี่เลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเพิ่นหว่านเนาะ
โอ้ย
ไปมาไปเจ้าอย่ามันถือไม้เด้อเจ้า พี่น้อง
โอ้ยแล่นแล้ว
เจ้าเจ้าก็มันเห็นเจ้าเนาะเจ้าก็บ่มาทางขอบ
พี่เลยบาทนี่ดึงแต่พี่เลยซ่อมมัน
เจ้าไปอยู่ขอบมันสิบ่ได้บ่ อู้พุ่นน่ะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วพี่พุ่น ป้าพี่น้องฝูงไปไทยบ่นะ
มื้อคืนนี่คือไปไสคือบ่มา
อู้มาแล้ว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 
มื้อวานคือบ่มานำหมวดไอ้น้ำหมวด
ปื๊ดไปยังกันตรงนี้นึง
ข้าไปขายของ
ท่านบ่ท่านบ่
หมวดไอ้น้ำบ่มาเมื่อวานบ่แมัน
ท่านบ่เอ้ยทาง
โอ้ยของอีกแล้ว
ออกเบิดบ่มันออกนี่ละนี่
คันบ่คลองนี่เซ็ต
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ในหันอยู่มีอยู่มีอยู่นี่หลายอยู่นี่
เอาแฮอยู่บ่
นี่นี่นี่มันอยู่ในนี่เขาเห็นมันแล่นเลือดๆอยู่นี่เอาลงซะก่อน นี่โอ้ตัวใหญ่อยู่นี่นี่
เอาอยู่บ่
คันมันนั่นอยู่ดิ
บ่โอ้ยว่ามัน
อยู่อยู่ดอกอยู่อยู่ดอกข้างใด
ที่แรกกันเพิ่นเอาแห
คันเปิดแล้วมันหุ่นจักมันเห็น
โอ้ยออกไปแล้วตัวหนึ่งเลย ไปไทยพี่น้องนั่นแหละมันออกมองกันนั่นแหละขอ
แหมมันเงื่อนเลย
ห่วยเหลือจักตัวบ่เนาะบัดเดี๋ยวบ่เห็นน้ำดิมัน
บ่คือ
บ่หรือว่า
เอาเลย
เจ้าว่านถือใหม่พอดี
ปลาน้อยก็ได้ปลาใหญ่ก็ได้ที่แหที่ปะ แหห่างปลาน้อย
ยังบ่
บ่
ยังอยู่
ตัวเดียวนึง
<laughs> ยังอยู่ตัวหนึ่งอยู่ ปื๊ดบ่หันฝูงมึงเงี้ย
เมื่อจังได๋ ต้องหันมาคือยังว่าจะบ่ต้องเมื่อเด้อคือยังสั่งไว้แล้ว
ไปหยังไปไทยบ่ ไปหยังบ่ บ่แม่น
บุขาวนะ
อืม ในตัวหนึ่ง น้องนั้นรุด <laughs> ปื้อปะเตไปไทยแล้วแม่ใคร
ซ้อมรถอัน
ปากกา ติดแฮ
มันเกียร์ไกล
อื้อไปไทยไหม
ต้องว่านลงฝน ไปเรื่อยๆที่ งามเนาะเขาเป็นฝูงไงเลย
อื้อปากกา
แล้วเดี๋ยวกันไปอย่างเงี้ยไปไทย
ไปไทยสิเอาไปซิดปากกาแล้วเฮาเป็นตาปากกาเขาดีเนาะ
แม่นไปไทยไปไทย
ไปไทยแม่ไข่หมดแล้วนะผู้ดอกเบื้องนี้ไข่เต็มท้องนี่สิ
เป็นแม่ โอ้ มันจะแนวเดียวเลยตัวนี้
<laughs> มีแต่แนวเดียวอีหลีเฮ้ย เอาปลดใส่เจ้า
โอ้ก็มันพอเห็นเนี่ยบ่บ่ใส่แป้งเอาหญ้าไปไว้เด้มืดเลย
<laughs> เอาบ่มีปากกาเลยบ่งเจ้า
บ่เข้าแล้วตัวนั้นเข้าแล้วเด้นี่
ไข่เบิ่งไปแม่ไข่เอาบ่เอาแม่ใส่อ่ะ
นี่แม่ บ่เห็น
ห่วย
ปาดนี่แม่เบือดวาดเบือดวาดอยู่หลาเจ้าดิแม่
ขึ้นมั่งเทิงไหม
อุ้ยตาย เออ
เรียนเบือดวาดอยู่แก่อยู่ว่าหั่นโอ้ก็เข้าเข้ามาเร็วเนาะ
เอาตัวคือบ่วาน โอ้บาทนี่ปากปากกาได้
เข้ามาเป็นบาท เร็ว
อือนี่มีสองตัวนี้ไหม แม่ไข่วะ มันบ่คิดว่าสิเข้าปานนี้เด้บ่ เนาะบ่คิดว่าสิปานนี้เด้เนาะเนาะ
ตัวงามเหรอปลา
เนาะ
โลละเท่าไหร่แล้ว
ใส่เดียวกันเลยเนาะ งานวานเว้ย
แต่มันไม่จอดก็กิจการเนาะ